สวัสดีครับ ครับผมพี่น้อง แต่ในห้วยราชครับผม แต่เว้นไก่อยู่ตกดินครับพี่น้อง แต่ว่าสิ ลองมาใส่บ่วงลองเมืองครับ ว่าจิหมานคือยังทีมงานดับแนวบ่ครับผมทีมงานดับแนวก็มาครับผมบุญ มาบอกกี่คนครับผมไปพี่น้อง ใส่แถวนี้นะครับแต่ว่าห้วยเขาเจ้ายิ่ง ใส่บอกกี่มือนี่ครับผม ห้วยเขาเจ้ายิ่งครับผม ว่างเกี้ยงครับ <laughs> เอามันเกี้ยงพี่น้องก็ต้องว่างแหละครับผม ต่อพี่น้อง คำพูด ต้องใส่ครับผม เพราะว่าเขาอยากใส่แล้ว
เป็นเลยแต่มันสิออก
ครับผมจานต้อง แนะนำว่าใส่หมองนี่ ผมจะเสียเพิ่นครับ <laughs> นี่นะครับบุ้ยเพิ่นว่าทางมันแปดอาตาดโอเออเติดพี่น้อง พี่ เอาละครับ ผมจะลุมมันอยู่นี่แหละพี่น้องมา เพื่อประกาศปิดกัดเสียเวลาพี่น้องมานำมันโหลดครับผม มาติดตามครับ บรรยากาศกับกำลังไห้ครับผม นี่ จัดไปเลยครับผม เฮ้ยพี่น้องเพิ่น ขนาดคุณ ผมเหยียบขี้แหงมากวะ
เครื่องไปใช่เครื่องบ่
เครื่องบ่เครื่องใช่ละ ทำมือตายแล้วเนาะมีเบิ้งออก ไอ้มันโหลดว่านี่ผมว่า พี่น้อง มีคนไม่ใส่ให้ครับ การต้องนี่เองครับผม มาครับผมพี่น้อง ถึงเวลา แม่ยามครับ ยามรอบแรกว่าจะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับผม มือนี้มาครับเซียน ตองเห็นว่า จานตองครับผม
ครับผม
เบิ่งจานตองเพิ่นสิมันคือเซียนอื่นๆบ่ครับนี่จานตองครับผม
กำลังเดินทางไป
เซียนหนุ่มๆพวกเด็กๆน้อยๆวัยรุ่นเพิ่นว่าเพิ่นแห้งครับผม มาสองมือแล้วครับ นอนแอกแรกเลยครับบ่ได้ฝืนอยู่ป่านนี้ อยู่ไสบุซุมื้อตอนนี้อยู่ไสบุครับผมถ้าได้ฝืนไว้บุนี่ เดี๋ยวมาครับจานตองกันครับผมเซียนตอง มือนี้
กำลังเดินทางไป
แต่เอาขึ้นไปไกลเลยอยู่ไสนี่
นี่ครับ
ไกลฮอดไปนี่
ยังครับ กำลังเดินทาง
คือมาใส่ไก่เลย
นี่มันอยู่เป็นแปลน
ฮะ
นี่อยู่เป็นแปลน
เป็นแปลนบ่ ไปลุ่นกับเพื่อนครับผมสิล่ม
นี่
เอียง
มันบ่เป็นบ้านมาบ่
เปิดเองหรือว่ามันหู้มันเนี่ยนี่
นี่มึงไปยังโอ้ย
หู้มันเนี่ยเนาะ
นี่มึงทางมัน
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งทางกับเพื่อนก่อนครับ
มึงทาง
เมื่อถ่ายบ่เห็นดอก
นี่
เห็นอยู่นี่อันนี้แต่ว่าทางมันบ่เห็นครับ ไป
มึงไป
เรื่อยๆครับผม
ไปเรื่อย
หนูบ่ได้ออก เมื่อหลุดมือเศร้าอีกครับผม ตอนนี้
นี่หนูคือบอกออก
ไม่หอยเวลาครับ
นี่ทางมัน ว่าในชุ่นเลย ต้นขาวเห็นบ่ นี่เป็นที่
สิบ่ได้มาลุ้นมื้ออื่นเช้าผมโอ้บัดนี้เนาะ
มันบ่ดีเด้ออยู่มันอันนี้
นั่นคือเก่าอยู่
นี่คือเก่าอยู่
ไปพี่น้องติดตามครับผม ยังบ่ได้มาดอกมื้อนี้ ว่าสินำเพิ่นครับผม
มาเรื่อย
ทางไหนตามไป ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง โอ้ยเกิดกำลังงามครับผม เดี๋ยวผมจะตามเสี้ยนตองไปอยู่ไสเนี่ย ฮะ ไม่ยัง ถึกครับพี่น้องเดี๋ยว พี่น้องอุ้ยดิ้นดิ้นไหนอุ้ยพี่น้องถือของพันอีหลีครับไหน เปิดบังก็ดู อุ้ยเสี้ยนตองครับผมจานตองผมเฮ้ยหนูครับผมเอ้า
เอาเนาะ
ออกมาเลย ไหนก็ดูตัวใหญ่บ่ โอ้ยหัวคำหนูน้อยพี่น้อง โอ้คือเต้นแห้งเลยจานตอง
โอ้ยหนูหน่อยเว้ย
โมเมนหนูทองขาวว่ะ พี่น้องในหนูทองขาวครับผมบ่เป็นหยังก็ยังเป็นหนูอยู่ครับถ้าก็เป็นแนวอื่น จัดไปเจ็บไปใส่แนวใส่ใส่นี่
เดี๋ยว
มาหักแขวว่ะ
เดี๋ยวหักกันหักกัน
เอามือนะหัก
โอ้
โอ้
มันหลอกสิเนาะ
หนูทองขาวมั้งนี่
ฮะ
ขาวก็กินขาวอะไรเฮา ได้แล้วครับมาแล้วครับตัวแรกครับผมใส่ถุงใส่
เดี๋ยวขอ ถุง เดี๋ยวกัน
มันก็เอามาหลายถุงเนี่ย
นี่ถุงมัน
โอ้ยก็มาหลายสะพานพูดพี่น้อง
<laughs>
สะพายพานพระก็มาเอามาครับผม คือกันกับของตาจะรอดที่ให้ผมมาแล้วครับ แล้วเอามายังหลายแท้คือว่าเอาไว้บะไอ้
เอ๊ะ ตัวนี้เอาไว้จาน
ในนี่มันยังคือหลายแท้
เอ้
ถุงอีก
เอ้ถุง
โอ้ย คือเอามาให้เจ๊กะเอามาให้ยาก ไปผมพี่น้อง เรียบได้แล้วครับตัวหนึ่งครับผมอาจจะน้อยอยู่ครับแต่ว่า ยังก่อน ก็ยังดีก็พอได้ครับผม นี่มารุ่นของไอ้เซียนตองก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ครับผม ของผม เดี๋ยวจะเป็นรุ่นจากนี่ไปครับผม จากของเซียนตอง อีตาครับผมได้ตัวนึงแล้วครับพี่น้องใส่ไปที่เก่าครับผมเพื่อมันถืออีก จัดไปครับผม
อีกข้างนึง อีกข้าง
ตามไม่เข้า
ถือว่าเขาถือ ถือดินวะ
ไปทางไหนวะนี่ จำได้บ่ของอยู่ของอยู่ทางไหนนี่ <laughs> พี่น้อง <laughs> จำไม่ได้ <laughs> เอามาใส่อยู่กลางกันให้หน้าเนาะพี่น้อง เลียวเห็นยากที่แหละครับ อันนี้เขาจะเกี่ยวมือเกี่ยวรถวะนี่
อันนี้ผมก็ว่าที่
เกี่ยวมือมั้งนี่ ก็เกี่ยวรถก็เกี่ยวสูงเนี่ยเกี่ยวรถเนาะ ไปติดตามครับผม ดิ้นบ่ ใส่ ตัวเด้อ เพิ่นบอกว่าดินครับผมยังดินล่มพัด ใส่ น้ำให้ขั้นหน้าละครับบัน เห็นไงครับขั้นหน้าติดตามครับพี่น้อง ใส่ หาย ยังอยู่เดี๋ยวไป เรื่อยๆครับผม พี่น้องครับผมได้ยินเสียงดินครับ เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ทางไหนเดี๋ยวพี่น้อง เลี้ยวเห็นไก่เลยครับดินพี่น้อง อุ้ยถึงแล้วเดี๋ยวเฮ้ยเอาอีกแล้วครับผม เอาถือครับผมนี่ เอาดิ้นเอา จับเร็วเอาไหนครับผมตัวที่สองตัวนี้ไงก็โอ้ตัวใหญ่นี่วะ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผมเมื่อกี้ได้ยินแต่เสียงพี่น้องอุ้ย
โอ้
โอ้หมาของเพิ่นอีหลีครับผม จานตองครับผม เสียงหัวเราะเพิ่นฟังเสียงหัวเราะเพิ่นพอใจครับผม อย่าเอาไปหัวเราะหอนหนูหน่อยคอยเด้อ รุ่นของจานตอง <laughs> หัวเราะครับผม
ใส่ในทางเนาะ
ฮะ
ใส่ในทาง
ทางมันมาอยู่นี่
บ่มัน
บ่เป็นตะมีเนี่ย
มันอยู่ในไก่ทางนี่เนาะ
ว่าหนามีเนาะ พี่น้องครับผมได้อีกแล้วครับตัวที่สองแต่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ หัวเราะถือใจอีกโอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้แล่นมาเหมือนเหยียบบ่วงพังเบิดแล้วบ่
บ่มันมีแต่ทางมันอยู่ไง
บ่
มันหลายรุ่นมันหลาย
ใช่ไหมพี่กอ มาอีกแล้วครับผมได้อีกแล้วครับผมตัวที่สองครับผมรุ่นไปพี่น้อง เดี๋ยวจะแข่งไว้รุ่นครับอันเพิ่นนอนเอเดอะไรซุมมือนี้ขึ้นนี่เพิ่นมาว่าอะไรยังหน่อยซุมเหมือนครับ เดี๋ยวจานต้องว่าสิ เอาไปแข่งอยู่บ้านครับผมมืออื่นเช้าเดี๋ยวไปเอาไปอ้างคืนนี้กันครับผม
โอ้ที่ถือว่านี่
ถืออยู่บ่
ทางมันนี่
ถืออยู่บ่
ไปล่ะงามๆเลยนี่
บ่ไอ้บ่วงนี่ใส่บ่วง
ไอ้ระบบเฮา อุ้ยบ่วงนี่
มันถือหรือมันบ่ถือ
เดี๋ยว
โอ้ยทางงามบอกว่าถือ
เดี๋ยวหาบ่วงก่อน
หาบ่วงก่อนใส่นอบานบ่วงหายพี่น้องอันแนวมักอัน
ถือไว้นี่
เป็นแขนครับผมอุ้ยเสียงห้อง เสียงนก <laughs> เอาติด
โอ้ยถือไว้นี่ มันต้องอยู่ระหว่างนี้เลย
ใส่ไปใส่
นะใส่วางนี่เหรอครับ
เพิ่นว่ามันใส่บ้างนี่พี่น้อง
เดี๋ยว
อันไม้เพิ่นครับอันปักครับผมห่างกันเป็นว่าครับผม หาบ่ฮอดติล่ะหาบ่พอติล่ะ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ใส่
ถึงแล้วเดี๋ยวหาก่อนเป็น โอ้พี่
นั่นเห็นบ่
เห็นอยู่ว่าถือ
ใส่หมองนึงกับไม้หมองนึงก็บอกว่ามันถือครับผมหาบ่ได้พอ
ที่ทาง
ทางไง ขึ้นไปนี่บ่
ป๊บโอ้ถึงแล้ว
ฮะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วพี่น้องเพิ่นมาถึงแล้วไส
ถึงแล้ว
โอ้ เสียงตองผมไส
โอ้ย
เอาพี่น้องนี่ กูจูอยู่นี่ครับผม
โอ้ย
ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกเอาแก๊บมา
มึงทางมึงไม่
ไสนี่ทางมันเหรอ
นี่ โอ้ยบวกมาเช่นอัน
บ่เบิดแล้วบ่นี่
บัวบวกอยู่สี่หาขั้น
เดี๋ยวสิหาขั้นเดี๋ยวรุ่นต่อยครับผมอุ้ยอันนี้
บวกมันบวกมันหมดจังว่ามึงทางมันที โอ้ย
กำลังเป็นนมนิดหน่อยครับผม
โอ
เป็นยังครั้บจานมา
ย
จังไหนก็เอา
มึงเจอทางมัน
มันก็บ่หักแขวมันล่ะมันจิกัดเอาได้ล่ะ
เดี๋ยว นี่เอามาอันนี้ ทางอันบ่วงหมดวันยังวะ
ร่วมเมื่อแล้ววันนี้
เดี๋ยวมันเหลืออยู่สามพัน
โอ้เลยสี่หานพี่น้องเดี๋ยวอย่าลุ่นน้ำอีกสี่หานครับผม
คันแม่นมีอัน โอ้ยมีแต่เป็นป่าหนูเลยทั้งนั้นเลย
เอาคือมาบอกมาใส่ทั้งนี้ล่ะ
นะยังไม่ไกล
โอ้ยพาผมไปใส่พี่น้องเดี๋ยวออกจากของเพิ่นไปแล้วเพิ่นจะไปยามกับผมของผมครับผมให้เพิ่นยามให้ ผมจะเป็นคนไทยเอง นี่ เย็บไปครับตัวที่สามเพิ่นแล้วครับผม
นี่รุ่นนี้
ติดตามพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นใส่ไว้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปยอม <laughs> ยายสี่หาหลังเพิ่นว่า
หนู หนูอันเทียนต้นนี้ไปตะเตะอยู่วะ
มันเพิ่นออกวะ หนูเพิ่นออก
มันที่ข้างมันเถอะ มันย่วย
แม่นตัว
อันนี้มันมืดก่อนยังวะ
บ่
อันบวกมันมืดก่อนแต่ไม่
บ่วงเบิดครับผมว่าเดี๋ยวอีกอยู่ทางนี้4-5หลังครับผมเดี๋ยวอีพ่าย
แค่นี้
ไปรุ่นต่อครับผมไป ติดตามครับผม พี่น้องครับผม ยามของเพิ่นเบิดแล้วครับได้3ตัวของเพิ่น บาดนี้เพิ่นว่ามาสิพามายามของผม ที่เพิ่นพาผมมาใส่เพิ่นว่าหนูคักหนูคัก นี่มาเบิ่งของผมบ้างไป นี่หยังใส่บ่วงนี่ใส่ บ่มีห้อยพาดเลย
เห็นตัวมันแล้วมันบอกเขา
เดี๋ยวเขามือเศร้า พี่น้องติดตามครับผม ไปครับผม ใกล้สิเบิดแล้วครับของผมบ่ได้ถืออยู่จักอันอยู่หายไปอันนึงหาบ่พ่อ ไม่หยัง
หนู
ไม่หยัง
หนูหนูหนู
หนูถือครับผมโอ้ยหนูน้อยถือ <laughs> ใกล้จะเบิดแล้วครับมาถือครับผม จัดไปครับ ใส่หน่อยซ้ำใด โอ้ย จานตอง จานตองใส่ให้จานตองไม่ยามให้ครับผมใกล้สิเบิดแล้วจังมาถืออันนึงนี่
เหี้ย
เหี้ย เอาก็ยังถือว่าดีอยู่ครับยังถืออยู่ จัดไปครับ นี่ มันมีแนวใส่ จัดการแขวมันครับผมแล้วเพื่อนจีนั่นนะครับผม ไงได้ปะล่ะ
มันกัดเฉียวดิ
<laughs> อ๋อนี่ครับผม <laughs> ของผมตื่นตัวจำนี่แหละครับ
งานมัน
เอ้ยข้ามไปครับผม เอาอย่าล่มเด้อ อย่าขามนั่นเนี่ยย่างกลับขึ้นเลยวะย่างกลับยังนี่ แม่น เดี๋ยวผมข้ามมาก็พี่น้อง ไปพี่น้องครับผม ของเซียนตองเพิ่นได้3ตัวครับผมของผมได้ตัวเดียวครับ ได้ลูกมันซ้ำของผมหาอย่างอีก หาฟืนไปนํครับผม อุ้ยดังไฟได้บ่ล่มไปนี่เพิ่น ไปครับผม เดี๋ยวเขาจะ ตามเป็นรุ่นของ อีก2เซียนครับ เซียนผู้กอง <laughs> เซียนผู้กองครับเซียนเคครับผม จัดไปครับ ป่านนี้เพิ่นถ่ายอยู่บนว่องครับพี่น้อง มือนี้ส่งคือสิบ่มานนี่ซ่อมเบิ่งผมว่า ทีมงานมาหน่อยครับ